น้องเพชรน้องพลอยเอาเท้าลงมา โอเค
จ้าลูก
<laughs> เจ้านั่นแหละลงมา มาเล่ไปเอารถออกมากะเล่ เอารถไปเซเว่น
มา ไปเซเว่นไป
เอารถออกมา
ตาพูดก่อนเร็ว ไปเซเว่นเร็ว
โอ้ ค่ะ คาแคร์อะไรอ่ะ เอาทุกอย่างเลยเหรอ เอาทุกอย่างเลยเหรอคะ เดี๋ยวจับป้าดมาผู้งามแท้ เอาคนล่างรถมาผู้งามแท้
น้ำมาถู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  อันนี้นี่ถูรถถูรถถูรถ
โอ้ยมือบ่บาดตีเนาะย่าแม่น่ะเนาะเนี่ยมืออ่ะ มือเป็นแผลอยู่อ่ะ
แสบจ้า
แสบเอง ตอนอยากเล่นนี่ไม่แสบเลยนะ เอาไลฟ์อยู่ไหนคะโอ้เหรอคะ ยายไม่รู้ งั้นยายปิดไลฟ์ก่อนนะ
โยโกฮาม่าค่ะอ๋อหนูเมืองอะไรนะที่ผมพูดอยู่วันนั้นนะผมก็จำไม่ได้ แล้วก็เมืองที่แล้วก็คงคือไปก็คงไม่ได้ไปไหนไกลอะครับไม่ได้ไปสายหลายหม่องเพราะว่ามันมีเวลาเต็มๆก็คือ เราจะไปถึงญี่ปุ่นประมาณ8 โมงเช้าของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเข้าที่พักของวันที่9เข้าที่พักแล้วก็คงไปทำบุญกันก่อนนะครับแล้วตอนเย็นก็อาจจะเดินในเมืองแล้วก็กินข้าวมีวันที่10จะไปดูโชว์ วันที่10จะไปดูโชว์มีโชว์นานาชาติที่เมืองนั้นพอดีครับเขามีโชว์แค่15วันแล้วก็มันเพิ่งเปิดไปได้วัน2วันนี่แหละแบบแสงสีเสียงนานาชาตินะครับที่ญี่ปุ่น แล้วก็วันที่ แล้วก็อาจจะแบบเดินในเมืองวันไปแบบออนเซ็นไปธรรมชาติไปแบบ ธรรมชาตินะตอนแรกกลับมาเบิงโชว์ ที่10ก็จะกลับวันที่11ก็จะกลับแล้วครับ เสื้อผ้าแบบมันบ้านมันอยู่หลายหม่องเนาะพี่น้อง บางที เนี่ยมาย้ายบ้านใหม่ของเสื้อผ้าเก่าก็คัดออกไปเยอะแล้วปรากฏว่าบ่มีใส่ เพราะว่าส่วนมากเสื้อผ้านะสิอยู่กรุงเทพครับ เพราะช่วงก่อนที่จะปิดวงอยู่กรุงเทพ เมืองอะไรนะใครจำได้ที่ผมเคยไลฟ์สดอยู่วันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเผื่อมี